สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า Ducati Scrambler นะ 400 cc นะ 62 นะครับ นี่นะฮะ ชิวหน้าแต่งนะครับ กาดไฟหน้าแต่งมีมาให้แล้วนะ นี่นะครับ crash bar แต่งก็มีให้นะฮะสำหรับคันนี้นะ สีส้มสวยๆกันเลยนะฮะ สีสดๆกันเลยนะ นี่คันนี้นะครับ เป็นรถจดปี 2021 ครับ เลขไมล์เพียง 1,000 กิโลเท่านั้นนะ โอ้โห ไมล์น้อยมากๆนะครับ ราคาเบาๆกันไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ถังสวยนะครับ นี่นะฮะ ถังสวยไม่มีบุบนะครับ นี่เครื่องยนต์นะครับ สวยๆนะ นี่นะครับ โดยรวมนะครับ รถยังเป็นรถเดิมๆนะฮะ คันนี้นี่ใครหาเดิมๆนะ ขี่ง่ายๆ ขี่สบายๆนะครับเซลเอ็กบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะฮะ นี่เบาะสวยถังสวยนะครับแฮนด์แต่งด้วยนะ คันนี้หน้าไมล์สวยๆเลยนะครับ นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะกำลังหาอยู่นะครับสำหรับเจ้า 62 นะเซลเอ็กบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ